สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะเวลาที่เพื่อนๆมีปัญหานะคะหรือเหตุการณ์อะไรที่ลบๆกับเพื่อนๆนะคะส่วนใหญ่อะเราก็จะเชื่อว่าโอ๊ยเดี๋ยวมันต้องเป็นอย่างนั้นแน่เลยมันต้องแย่แน่เลยมันต้องเป็นอย่างนี้แน่เลยแล้วมันต้อง เป็นอะไรที่แบบตามมาอีกมากมายที่แบบเป็นลบๆอะค่ะและนั่นนะคะมันก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆเชื่อกันนะคะและเราจะต้องมาเปลี่ยนความเชื่อใหม่นะคะในการที่ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรที่มันทำให้เราตื่นตระหนกตกใจอะค่ะเพื่อนๆต้องเปลี่ยนความเชื่อว่า เป็นในเป็นสิ่งที่มันเป็นไปได้แล้วก็เป็นสิ่งที่ดี ที่จะกลับสถานการณ์ได้นะคะและถ้าเราเชื่อว่า เรา ว่ามันเป็นเป็นสถานการณ์ที่กลับได้แน่นอนเลยอะและกลับเป็นดีได้อะมันอยู่ที่หัวใจของความเชื่อเรานะคะแล้วก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ มาเปลี่ยนความเชื่อนะคะเพราะความเชื่อเนี่ยจะเป็นอย่างที่เราเชื่อ Love Love ค่ะ